สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาล2นะคะ
ดีค่ะ
โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ
ค่ะ
เด็กๆจ้าเราเรียนถึงสาระการเรียนรู้ที่6แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจอร์จมา ครึ่งทางแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ ในช่วงที่2ของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ก็ยังเป็นรูปแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ
เพราะสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นค่ะ ก็เลยต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ
ออนไลน์
เด็กๆ เอาความปลอดภัยของเด็กๆไว้ก่อน เดี๋ยวหาก สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เราค่อยกลับมาเรียนกันที่ห้องเรียนต่อเลยค่ะครูจอร์จวันนี้เราเรียน
ใช่ค่ะ
สาระการเรียนรู้ที่6เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณครูจอร์จ
หน่วยนะคะสาระการเรียนรู้ที่6ก็ สุขนิสัยที่ดีนะคะ สุขนิสัยที่ดีของเด็กๆเด็กๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบมาเลย
สุขนิสัยที่ดีนะคะ
สุขนิสัยที่ดีนะคะก็เกี่ยวกับ การอาบน้ำแปรงฟัน ทานอาหารครบ5หมู่ออกกำลังกายนะคะ
การพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
การพักผ่อน
ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมที่เราทำในทุกๆวันเลยค่ะ ก่อน การเรียนนะคะ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้ดีกว่าค่ะ ทั้ง5วันเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
สาระการเรียนรู้ที่1นะคะเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดร่างกายนะคะสาระการเรียนรู้ที่2ก็คือการรับประทานอาหาร สาระการเรียนรู้ที่3ก็เกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำ สาระการเรียนรู้ที่4ก็คือการพักผ่อนนอนหลับและการออกกำลังกาย สาระการเรียนรู้ที่5นะคะเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดเครื่องแต่งกายค่ะ
ทั้ง5สาระนะคะ เด็กๆได้ฟังคุณครูอ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทยอยเรียนกันแต่ละสาระกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราเรียนสาระที่1กันใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดร่างกาย
เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดร่างกาย
เด็กๆคุ้นชินใช่ไหมคะ การรักษาความสะอาดร่างกายเนี่ย เราทำอะไรบ้าง
ใช
เกี่ยว่กับร่างกายของเราคุณครูจอร์จเราไปดูสิคะว่า การรักษาความสะอาดร่างกายค่ะคุณครูจอร์จเด็กๆทำอะไรบ้าง เด็กๆดูในภาพ
ดูในภาพสิคะ
เด็กๆกำลังภาพแรกนะคะ เด็กๆกำลังแปรงฟันค่ะคุณครูจอร์จเราแปรงฟัน
เราแปรงฟัน
นี่คุณครูจอร์จยกตัวอย่างให้ดูค่ะ ยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันนะคะ
แปรงสีฟัน
หลังรับประทานอาหารทุกครั้งหรือ ทุกเวลาเรารับประทานอาหารเสร็จนะคะเราควรแปรงฟันให้สะอาดนะคะปราศจากเพื่อจะทำให้ฟันเราปราศจากเชื้อโรคนะคะ
ใช่ค่ะ เชื้อโรค แบคทีเรียในช่องปาก
ใช่ ค่ะเพราะเชื้อโรคหรือแบคทีเรียเหล่านี้นะคะจะทำให้เกิดฟันผุ
ถูก
ได้ค่ะคุณครูจ๊อดเราไปดูภาพที่2กันเกี่ยวกับ เมื่อเราทำกิจกรรมหรือเข้าห้องน้ำเสร็จหรือ มือเราเลอะเราเปื้อนนะคะเราก็ควรล้างมือทำความสะอาดมือของเราให้สะอาดนะคะก่อนที่จะไปหยิบจับสิ่งต่างๆนะคะก่อนที่จะไปรับประทานอาหารก็เหมือนกันค่ะควรล้างมือก่อนเพราะมือเราอาจจะปนเปื้อนเชื้อโรคมาได้เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะฉะนั้นนะคะเด็กๆควรทำความสะอาดล้างมือให้เรียบร้อยค่ะแล้วมาดูที่3นะคะภาพที่3เด็กๆคนนี้กำลัง
ล้างมือ อ่า สระผม
ชำระร่างกายของตัวเอง
อ่า
อาบน้ำถูสบู่สระ
สระ ผม
ผมนะคะชำระร่างกายของตัวเองให้สะอาดนะคะหากเราไม่ชำระร่างกายของตัวเองนะคะจะสิ่งสกปรกนะคะจะสะสมในร่างกายนะคะ จะเกิด
เชื้อโรค
ร่างกายเชื้อโรคนะคะแล้วก็ร่างกายเราก็จะเหม็นนะคะไม่มีใครเข้าใกล้เลยค่ะหากเด็กๆไม่อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายของตัวเองค่ะ
ใช่ ค่ะ
เด็กๆก็ได้เห็นเบื้องต้นแล้วนะคะการรักษาความสะอาดร่างกายนะคะอาจจะมีหลายอย่างอีกคุณครูต๊อด อาจจะ เด็กๆอาจจะ ถู สบู่ถูที่เท้าที่อะไรให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล้างมือทำกิจวัตรเบื้องต้นเลยค่ะ
อ่า
เป็นการรักษาความสะอาดของร่างกายของตัวเองคุณครูจ๊อดเราไปดูใบงานกิจกรรมกันต่อดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปงานนะคะของเราเขาก็บอกว่า เราใช้สิ่งใดทำความสะอาดร่างกายนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพนะคะสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายให้สัมพันธ์กัน
ก่อนที่ทำกิจกรรมเรามาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ดีกว่าค่ะคุณครูจ๊อดจุดประสงค์ ในกิจกรรมนี้ค่ะก็ให้เด็กๆทำ มีจุดประสงค์อะไรบ้างคะ
จุดประสงค์นะคะก็บอกว่าเพื่อให้เด็กเนี่ยสังเกตและสำรวจสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดร่างกาย มีอะไรบ้างนะคะสองเพื่อให้เด็กเนี่ยบอกวิธีการดูแลรักษาความสะอาดร่างกายและปฏิบัติตนตามหลักสุข อนามัยนะคะ
เราทราบจุดประสงค์แล้วเราไปดูประสบการณ์สำคัญที่เด็กๆจะได้นะคะเด็กๆก็จะได้การรักษาสุขภาพอนามัยของตนเองค่ะอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ได้การเล่นและทำงานแบบร่วมมือร่วมใจกันก็อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างเวลาเรามาเรียนที่โรงเรียนแต่ที่บ้านนะคะเราสามารถแลกประสบการณ์กับผู้ปกครองได้ค่ะให้ผู้ปกครองถามผู้ปกครองได้ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าจุดคำสั่งเขาให้เด็กๆทำอะไร
เขาบอกว่าลากเส้นโยงภาพนะคะ สิ่งที่ใช้ทำความสะอาดร่างกายให้สัมพันธ์กัน
เด็กๆดูในภาพเลยค่ะ สองฝั่งฝั่งละ3ภาพเรามาดูภาพแรกฝั่งแรกกันดีกว่าค่ะภาพที่1นะคะเด็กกำลังสระ
สระผม
ภาพที่2เด็กกำลัง
อาบ น้ำ
ภาพที่3เด็กกำลังแปรง
แปรงฟัน
ฟันเด็กๆมาดูฝั่งนี้นะคะมียาสี
ฟัน
ฟันมี
ยาสระ
ยาสระผมนะคะแล้วก็มีส
ผม สบู
บู่นะคะคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดู1ตัวอย่างแล้วนะคะก็คือภาพแรกที่เด็กผู้หญิงกำลัง
่ สระผม
สระผมนะคะคุณครูจ๊อถ้าเราเอายาสีฟันไปสระผมถูกต้องไหมคะ
โอ้โหไม่ถูกนะคะ
ใช่ ค่ะยาสีฟันต้องใช้แปรงฟันใช้ให้ถูกประเภทนะคะฉะนั้นนะคะเด็กๆลากภาพเด็กผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วลากไปหายาสระ
สระผม
ผมนะคะเราต้องเลือก โยงภาพให้สัมพันธ์กันแล้วก็ภาพที่2กับภาพที่3นะคะเด็กกำลังอาบน้ำเด็กๆกำลังแปรงฟันนะคะเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าเด็กอาบน้ำเราต้องใช้สบู่หรือยาสีฟันในการอาบน้ำเด็กๆดูภาพให้สัมพันธ์กันแล้วก็ลากเส้นโยงภาพให้ถูกต้องเลยค่ะ3ภาพนะคะง่ายนิดเดียวเลยลากเส้นเด็กๆลองสังเกตภาพแล้วก็ดูภาพอีกฝั่งหนึ่งว่าภาพไหนที่สัมพันธ์กันแล้วก็ลากได้เลยค่ะคุณครูจอร์จ
อาบน้ำ ต้องค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูมีวิชาเสริมก็คือวิชาคัดกอ
ไก่
ไก่ค่ะคุณครูจอร์จเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะพยัญชนะ เราเรียนถึงตัวอะไรแล้วแล้ววันนี้เราเรียนตัวไหนกัน
ไปดูกันเลย
วันนี้เราเรียนพยัญชนะ ภาษาไทยก็คือตัวดอ
เด็ก
เด็กนะคะดอเด็กมีลักษณะ ที่ตามนี้เลยค่ะคุณครูยกตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวเราไปดูไปงานกิจกรรมกันค่ะคุณครูจอร์จ เขาให้เด็กๆทำอะไรคะ
คัดตัวพยัญชนะดอเด็กนะคะ อุปกรณ์เด็กๆเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะดินสอยางลบ แล้วเรามาดูกัน
มี3ส่วนเหมือนเดิมเลยค่ะส่วนแรกคือเขียนตามรอยเส้นประส่วนที่2นะคะเขียนตามรอยเส้นประแล้วก็ต่อเติมให้สมบูรณ์นะคะส่วนที่3ก็คือให้เด็กๆหัดเขียนตัวดอ
เด็ก
เด็กโดยกำหนดเส้นแล้วก็จุดมาให้เด็กๆแล้วคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะเขียนยังไงเขียนทุกบรรทัดเลยค่ะที่เป็นบรรทัดที่ว่างนะคะเขียนให้เต็มบรรทัดทุกบรรทัดให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วก็ เขียนให้สวยงาม
เด็กๆเขียนมาหลายหน้าแล้วนะคะอาจจะ มีความถนัดความชินบ้างแล้วนะคะในการเขียนพยัญชนะไทยของเรานะคะ
ค่ะ ฝึกเขียนไปทีละนิดค่ะ เด็กๆก็จะได้คล่องแคล่วนะคะ เขียนได้ง่ายขึ้นแล้วก็ เด็กๆก็จะจดจำพยัญชนะไปในตัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูแพรและก็คุณครูจอร์จนะคะ ก็ขอลาไปก่อน เราเจอกันคลิปต่อไปของสาระการเรียนรู้ที่ 6 เลยค่ะคุณครูให้เด็กๆไปทำกิจกรรมนะคะให้เด็กๆเขียนแล้วก็ส่งใบงานในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ
คุณครูสร้างอัลบั้มไว้ในทุกวันแล้วค่ะ หากผู้ปกครองคนไหนสงสัยหรือ สอบถามอะไรสามารถสอบถามครูประจำชั้นได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณครูแพรกับคุณครูจอดขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ